สวัสดีครับ วันนี้เราก็ อยู่กันถนนเส้นมิตรไมตรีนะครับ อันนี้ก็เป็นหมายธรรมชาตินะครับเลียบคลอง ออกทำงานนานๆออกทีนะครับ แล้วก็วันนี้อยู่กับเหยื่อยางBD นะครับ เราก็มี ปลาช่อน มาให้ยนโฉมกันอีกแล้วนะครับไซส์สวยนะครับ ประมาณ4 ขีดได้ นะประมาณ4 ขีดนะครับ ก็กินเต็มปากเลยนะครับสำหรับเหยื่อยางBD เดี๋ยวให้ดูนิดนึงว่า <coughs> ขออภัย ใช่เหยื่อยางBD เปล่านะครับ เดี๋ยวให้ดูนิดนึง ดูง่ายๆนะครับก็นี่ฮะ เหยื่อยางBD แน่นอนนะครับ เต็มปากเลยสุดยอดมาก เดี๋ยววันนี้ไปดูกันต่อว่าจะได้กี่ตัวเนาะ